สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาชวนกินข้าวกับตำแจ่วข่านะคะสำหรับการตำแจ่วข่าแม่ไหย่น้อยได้ลงให้เบิ่งแล้วนะคะ ไปนำเบิ่งนะคะ ในนี้สิมีพริกป่น มีข่าคั่วมีกระเทียมคั่วมีเกลือ แล้วก็มีผงชูรสเท่านั้นนะคะ วิธีการทำพี่น้องไปเบิ่งนะคะแม่ไหย่น้อยลงไว้ให้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแตง มีผักคะ ผักชีลาว แล้วก็สิมีปลาราดซอสกระเทียมนะคะ มื้อนี้แม่ไหย่น้อยมีข้าวเหนียว หิวหลายพี่น้องสิ4 โมงบ่าย 3แล้วเราจะได้กินข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราจะได้อาบน้ำกินข้าวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวสำหรับข้าวเหนียวการนึ่งข้าวเหนียวให้นิ่มน่ากินนะคะแม่ไหย่น้อยลงเทคนิคให้แล้วนะคะ ว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ นุ่มนิ่มน่ากินมากแม่ไหย่น้อยก็สิจ้ำแจ่วข่าเนาะ หิวคักพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดงานบ้านกว่าสิแล้ว ท้องแล่น เฮ็ดแนวกิน ทั้งแล่นกวาดบ้านถูบ้านมื้อนี้ โดนๆกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง <laughs> นี่เลยกิน กับแจ่วข่า แจ่วข่านี่แซ่บพี่น้องคันกินกับเห็ดนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเบิ่งเด้อง่ายง่ายง่ายอีหลีเครื่องปรุงบ่มีหยังมากมาย กินกับผักข่าดิบมื้อนี้ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้มาชวนพี่น้องกินข้าวบ่าย สิว่าเที่ยงก็บ่แม่นเที่ยง สิว่าแลงก็บ่แม่นแลงเนาะ ผักขา ซื้อจากร้านไทยเมื่อวานนี้ผักเขาก็เลยโทรสั่งเพิ่น หกเจ็ดยอด 120มีเท่านี้ละเงิน120พี่น้อง กินพอหายอยากเนาะค่ะ แจ่วข่ากินกับปลานึ่ง กินกับเห็ด ผักนึ่งผักสด กินได้หมดซุแนวพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายๆ สูตรง่ายๆมากินปลาเลย เนาะ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง โดนๆกินข้าวเหนียวทีนึง ปลา ปลาตะเพียนทอดซอสกระเทียมเห็นบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง คุยแจ่ว ยัดผักลงไป ต้องม้วนมันละเสียเวลา <laughs> ข้าวก็ติดมือพี่น้อง หิวคักหิวแน่ แซ่บคักแซ่บแน่ มาเด้อบาดนี้ สำหรับเทคนิคในการเฮ็ดแจ่วนะคะ บอกแล้วนะคะ การเฮ็ดปลาก็บอกแล้วนะคะ การนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มให้นิ่ม น่ากินก็บอกแล้วเนาะค่ะ แม่น้อยก็สิกินอีกคำหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง จากนั้นก็สิกินแบบส่วนตัว ฝากไปฮอดพี่น้องผู้ที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ พี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยเพิ่นก็มีกินแล้วล่ะค่ะ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ ง่ายๆ สไตล์แม่น้อยนะคะ พากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆ ด้วยรักจากใจจ้า